บ่าวทีสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางเลขเด็ดฮานอยนะครับทางช่องทางเลขเด็ดบ่าวทีประจำวันอังคารที่ 13 นะครับมกราคม 69 นะครับผมเนาะตามกันต่อสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมก่อนอื่นบ่าวทีก็สวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำเราก็สวัสดีนะพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางฝั่งนี้นะครับเด่น 3 ตัวสำหรับแนวทางฮานอยผมเน้นพิปกวีสำหรับ เลขวิ่งผมนั่นแหละนะครับเมื่อวานนี้ 278 นะครับเด่นพี่ปวีเด่นที่ 8 นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผมก็ลุ้นกันทุกวันนั่นแหละสำหรับแนวทางฝั่งนี้นะครับก็คัดเต็มที่คือเก่านะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชี้จะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีนะครับผมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะเป็นมัดรวมนะครับผมนะครับมาดูสรุปผลกันก่อนสำหรับเมื่อวานในมาชิกว่า เป็นอย่างไรสำหรับแนวทางฮานอยนะครับโอ้โหนั่งลุ้นกันเลยแหละสำหรับเมื่อวานว่า8จะลงไหมสำหรับ พิปกวีเทียบเคียงสีหน่อยคือเก่าเด้อนะครับผม สรุปผลก่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะครับผม นะฝั่งนี้เน้นพิปกวีนะเด่นตัวเดียวนะครับเลขวิ่งนะครับผม เทียบเคียงสีหน่อยเนาะนอยกิจนะ พิเศษเนาะ ปกตินะ แล้วก็ VIP เทียบเคียงสีหน่อย278นะครับเมื่อวานในตัวเด่นเนาะนะครับนอยกิจนะ279นะ61 279 61นะนอยกิจพิเศษ51308เนาะ08นะปกติ89424 VIP 61988โอ้โหเมื่อวานนี้ลุ้น8เหมือนกันว่าจะลงไหม <laughs> เมื่อวานนะครับโอ้โหรอดเลย นะครับเมื่อวาน VIP 88 เบิ้ลใครจากเบิ้ลไว้โชคดีเมื่อวานนะครับผมเนาะนะครับ มาดูสรุปผลกันก่อนนะครับสำหรับ ฮานอยนะเมื่อวานเนาะนะครับ กาชาดนะ43910ไม่มีนะครับผมไม่มี3นะครับแล้วนอกจากอ่ะ27961มีไหม79ไม่มีไปไม่ถึงในมาชิกนะครับ7ลงอยู่เนาะนะครับ อันนี้278อันนี้279 3ที่นั่งก็ไม่มีนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับผม51308นะพิเศษมา8008เนาะ มาชุดนี้นะครับผม นะครับ513ไม่มีนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีเนาะ ปกตินะครับ894 24 894 894 24อันนี้2ไป28 29 20ไปนู่นเมื่อวานนะครับผม ไหนมีอันนี้7กับ2 7 8ก็ไม่มีนะ8ลงอยู่นะครับพี่ปกวีเนาะ24ไม่มีนะครับผมแล้วก็VP นะ61988 61988นะครับผม88มา VIP เนาะ นะครับพี่ปกวีมานะ นะครับผม8พี่ปกวีนี่นะครับมานะ8ผมได้มาเช็คนะครับผมขีดเขียวไว้ก่อนเนาะ3น้อยเมื่อวาน เด่น8 08 80กลับตัวนะ88นะครับก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวาน ทำเต็มที่แล้ววันนี้ตามกันต่อนะครับสำหรับเลขเด็ดฮานอยนะครับผม อันนี้เป็นช่องสำรองผมนะสมาชิกไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องแปลกใจ นะเพราะผม จะทำให้ช่องมันเคลื่อนไหวนั่นแหละนะครับ เป็นช่องสำรองแต่ว่า ลงเฉพาะฮานอยนะครับลงทุกวันนะครับ นะครับ นะครับตามไปต่อเนาะสำหรับในทางวันนี้นะครับแต่เน้นพี่ปกวีแต่เน้นฮานอย เด่น3ตัวเนาะ เลขเด็ดฮานอยเนาะ ฮานอยวันนี้วันที่13เนาะ3 มกราคม69นะคัดเน้นเหมือนเดิมนะครับ พูดง่ายๆว่าเอาตัวเด็ดนะครับเลขเด็ดมาไว้ตรงนี้ นะครับถือว่าคัดมาหมดละนะครับผม เอาไว้ช่องทางฝั่งนี้ นะครับไม่ต้องงงนะครับมาดูตัวเด่น นะครับวันนี้ผมเด่นดีนะสมาชิกสำหรับวันนี้เนาะ4นะ8 2นะครับสำหรับในตัวเด่นวันนี้นะครับตรงใจไหมตรงใจแคปเลยนะครับผมเดี๋ยวเด่นตัวเดียวเดี๋ยวมาเน้นหน้าไลน์นะครับผม ไม่ใช่ <laughs> เด่นตัวเดียวเดี๋ยวผมมาเน้น นะครับไปไหนเนี่ยนะครับ คิดไปถึงไหนเนี่ยเราตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะเด่น4นะ45 46 47นะสายเป็น4แล้วเด่น8อ่ะ81 82 83นะเด่น8และเด่น2อ่ะ20 21 23สำหรับ เด่น2นะครับ เดี๋ยวมันเป็นตัวเน้นนะผมทุกๆตัวเลขเดี๋ยวมาคัดหมดนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะครับผม มาดูนะครับในตัวเน้นนะครับ3ตัวผมนี่สามารถที่จะตัดเป็นคู่ได้คือกันได้มาชิบางทีเข้ามาเป็นคู่เนาะนะครับเด่น4นะ4 5 4 6แล้วก็4 7นะครับสำหรับเด่น4นะผมเน้น อันนี้ระวัง9เดินทางไปอย่าลืมทางกลับนะจะปลอดภัยและเด่น8 8 1 8 2 8 3นะครับผมเน้น82นะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับคือกันและเด่น2อ่ะนะครับ20 21 23ผมเน้น2332นะครับสำหรับเด่น2อ่ะนะครับทุกตัวเลขถือว่าคัดหมดสำหรับในเบิ้ลผมนะครับวันนี้เบิ้ลผมนะครับ เอ้ยนะครับโทษที เลขเบิ้ลนะครับ44นะ44กับ88นะสำหรับในทางเบิ้ลวันนี้นะครับยังไว้ใจไม่ได้นะ8นะครับช่วงนี้8ลงอยู่นะครับผมอ่ะนะครับ แคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับผม นะเบิ้ลยังเฝ้าระวังเบิ้ลไว้อยู่นะครับผมแล้วตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด้อนะครับผม3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ510นะแล้วก็621นะครับแล้วก็733นานนะครับ แนวทาง3ที่นั่งเนาะนะครับมีเบิ้ลด้วยฝั่งนี้ เอาดูแล้วกันนะครับเผื่อชื่นชอบยังไงก็ แคปไว้จดไว้เนาะนะครับอ่ะมาดูในตัวเน้นผมพี่ปกวีวันนี้นะครับว่าผมจะเน้นตัวไหนนะครับวันนี้ผมเน้นที่8บวก3เนาะอ้าวเน้น8อีกนะครับสลับวันนี้นะครับ8ต้องลงวันนี้นะครับไม่ลงไม่ได้นะมาชิอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะมาชิสลับในทาง ฮานอยวันนี้นะครับประจำวัน อังคารที่13นะครับสำหรับช่องทางเลขเด็ดบ่าวทีนะครับคัดมาแล้วนะครับเด่น3ตัววันนี้มีแต่ตัวเขาเรียกอะไรคัดแบบ มันๆทั้งนั้นเลยนะ482นะครับในตัวเด่นวันนี้นะบางทีเข้ามาเป็นคู่ด้วยใส่3ไปนั่งนะครับจะตัดคู่ก็ได้คือกันแต่พี่ปวีผมเน้น8นะวันนี้ในมาชิกนะครับ8ก็จะมี81 82 83สำหรับวันนี้นะครับตรงใจไหม4ก็มี4 5 4 6 4 7นะถ้า2ก็มี2 0 2 1 2 3ผมเน้น4 6 8 2แล้วก็2 3ทุกๆตัวเลขถือว่าคัดหมดเดินทางไปอย่าลืมทางกลับจะปลอดภัยเนาะเบิ้ลวันนี้ผม22กับไอ้ผม44กับ88นะสำหรับในทางเบิ้ลวันนี้นะครับอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางผมวันนี้นะยังไงขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งสำหรับวันนี้เนาะนะครับคัดแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับว่า8จะทำงานอีกไหมวันนี้เมื่อวานนี้ลุ้นอย่าเล่าสุดท้ายเลย มาเบิ้ล นะครับ88 VIP อ่ะนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับไว้เจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับโชคดีครับ